ว่าอีพี่ นึกว่ากูรักอีตายโอกแล้วกูไม่จะงอ มึงเจอกูแต่แกคนยิ่งยิ่งช่วยช่วยปันนี้กว่าป้าดิ เวลาเล่ปันนี้ได้อยู่ห้ามบอกแกป้าเข้าห้องน้ำแกป้าหมดใจเลยได้ ใช่มันไปตู้ด้วยนะอ๋อ ไม่รู้เลยอะไรแต่ว่า ถ้าไปเล่ไปบางกูเด็กเจ้าเจ้าจำจีคนเลยว่า ใช้กางเกงในตัวเดียวแต่เดินอยู่ตามหน้าบ้าน แล้วไม่เล่กันหน้ามันหนุ่งปะตุ้งไว้นอกอ๋อ เล่นว่าใช้กางเกงในตัวเดียวแล้วแม่มึงก็ใช้ตีสองตัวอ้าว ปากกัน ฉันชื่อชบาไพรเป็นลูกสาวเทพารักษ์ลูกเมียไหน ฮะ ลูกเมียไหน ว่าไง แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่อยากตายเราทำอะไรมั้งก็ช่วย ถอดสิ่งที่มีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วรีบไป ถ้าไม่ถอดไม่ถอดตาย แสดงว่ามันปล้นเลย คุณมีสิทธิ์ใจเราตายก็ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นลูกสาวเทพารักษ์ไง อย่ามาเล่นเงยกับคุณ กูเกลียดตั้งหน้าเด็กเล่นเงย อันหลานเจ้ากูไปอยู่กรุงเทพกลับมาตึงเล่นเงยกับกู ตอนนี้นะเธอไม่รู้ที่เราไปอยู่กรุงเทพไง ว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเวลาวันเสาร์อาทิตย์เราไปช้อปปิ้งกันที่เดิมมอฮะวงวาน เจ็ดผมไปช้อปปิ้งอยู่งามวงวานตอนนี้แม่มันตัดยางส่งเบียร์กันวานเป็นวงหมดแล้ว ดัดจริตได้เลื่อนล้านเจ้ากูมาบ้ายกว่าบ้า กินข้าวแต่น่ะโตกูไม่กินกินแล้ว กูเกลียดนี่กินสิแกงส้มบะจอดกับน้องไม้ว่าแกงเปลือแกงส้มไง เกลียดแปลบกูกว่าบ้า มึงอากินไหมไม่ใช่ไม่กินนะว่าเกลียดคำพูดมันไง มันก็ให้แกตายเหมือนกัน ใช่ก่อนตดไง พี่เห็นเรื่องตดกลางคนไม่อายพืชไม่กูตื้อกะตีแต่ว่ายอมตดแล้วอายดีว่าตายด้วยแรงอัด ตดแล้วอายดีว่าตายด้วยแรงอัดเอองั้นวันก่อนทิ้งแล้วนั่งรถจากระยองไปกรุงเทพ ไปรถแท็กซี่ คนโดยสารเจ็ดเจ็ดคนกู กูแล้วก็คนขับรถ ครูปลาครูใหญ่คนขับรถหนังเที่ยวหน้าอ่าเด็กนักศึกษาสามสี่คนหนังเที่ยวหลังอ่าพอออกจากคิวไอ้ยะ ออกจากคิวอ่า พอออกจากคิวทีนี้ กินน้ำจีนน้ำมันก็บูดเลย กินซอยน้ำเปรี้ยวแล้วกูนึกว่าเขาบีบน้ำเน่าซอยนะ พอออกจากคิวบอกไปถึงได้ไม่ไกล พอก้าวเกตเก็บบางหน้าตรงนั้นรถเลี้ยวโค้งไม่ได้แล้วกู ซอยล่มออก พอรถเลี้ยวโค้งบงเยอะ พอล่วงอันนั้นมายิ้มกับกูปลาเออโยมตดเลยวะ กูว่าครับ อาตมาก็ต้องเสียแถบทนไม่ไหวป่ะ ว่าแล้วนี้ไปใจบุญเลยพอล่วง บุญไปน้อยบุญไอ้ตดเลย พอกูว่าบุญแลเชียงดัง นั่นตดปราณว่างี้มิ้นจอยมันออกจากคิวออกจากวอนไม่โตกอยู่ พ่อกูตดตันตดครูใหญ่อันมายิ้ม กันคุณโตตดตันตดผมก็อดไม่ติดว่ะ ว่าตดไม่ใช่คงมีผิดไม่ก็ยอมผิดนะครูตด ว่าเชิญกับท่านอาจารย์เสียงม้วนเข้าน้อยดัง ม้วนเข้าน้อยอยู่ดัง ทีนี้ ใช้ลมออกพ้นน้ำมาแล้วนะ ตัดกันหมดเลยสามคนพนาเลือกคนขับรถคนเดียวก็ไม่ตัดตี พอเข้าไปติดคิด กรุงเทพตรงนั้นพอรถลงจากต่างด่วนกูตกใจแต่ว่ารถชนตายเจ๊งดังปี๊ดกันแล้วเด็กเจ้าเจ้านวลนี่ไม่อยู่แล้ว ว่าแล้วยิบไปใจล้านปล่อยเลย พอว่าปล่อยแล้วเจ๊งดัง ซอยสงสัยไปพิดรองเลยฮะ บาดหลวก มันนกกันนี่ไตตดกันตั้งกันรถเลยคนขับรถคนเดียวแกตดไม่เคยรู้แกตำเปลือแกจะลาดอยู่ละแกตดแกเยอะว่านแล้วบีบแจกลบเลยนะ แต่กูกูรู้ของหลังที่เซหมดแล้วอย่าตดอย่างร้องอยู่เลย เปรนจุ๋ย ว่าโอ้ตั้งกันรถคนขับรถโกรธจอยโดนลงจากรถตึง